เขื่อนเพชรตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี เป็นเขื่อนที่สร้างขึ้นบนแม่น้ำเพชรบุรี มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อควบคุมการไหลของน้ำ ป้องกันน้ำท่วม นอกจากนี้เขื่อนเพชรเป็นโครงสร้างที่สำคัญในการพัฒนาทรัพยากรน้ำ และยังมีบทบาทในการพัฒนาชุมชนรอบข้างอีกด้วย
คือตรงนี้เขื่อนเพชรเนี่ยหลักๆเป็นเขื่อนทดน้ำและระบายน้ำซึ่งเรามีน้ำต้นทุนจากอ่างเก็บน้ำแก่งกระจานอ่างเก็บน้ำห้วยผากอ่างเก็บน้ำแม่ประจันข้างบนเรามีสามอ่างซึ่งเป็นอ่างขนาดใหญ่หนึ่งอ่างคือแก่งกระจานแล้วก็มีอ่างขนาดกลางอีกสองอ่างแม่ประจันกับห้วยผากเพราะฉะนั้นเขื่อนเพชรเนี่ยเรามีหน้าที่ทดน้ำและส่งน้ำส่งน้ำพื้นที่เพาะปลูกเนี่ยประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ไร่ในพื้นที่รับผิดชอบของโครงการเราในส่วนนี้ก็คือเขื่อนเพชรเนี่ยตั้งอยู่ในตอนกลางของจังหวัดเพชรบุรีตอนบนเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ภูเขาเป็นที่เนินเพราะนั้นคือน้ำจากต้นน้ำจากแก่งกระจานลงมาเนี่ยประมาณหกสิบสองกิโลเนี่ยจะลงมาที่เขื่อนเพชรเขื่อนเพชรก็มีหน้าที่ในการบริหารจัดการน้ำส่งเข้าคลองชลประทานของเราซึ่งคลองชลประทานของเรามีสายใหญ่ฝั่งขวาสามสายฝั่งซ้ายอีกหนึ่งสายรวมคลองซอยอีกสี่สิบเอ็ดสายทั้งหมดเป็นสี่สิบห้าสายซึ่งกระจายครอบคลุมพื้นที่หกอำเภอของจังหวัดเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นอำเภอท่ายางบ้านลาดอำเภอเมืองอำเภอบ้านแหลมอำเภอเขาย้อยรวมถึงอำเภอบ้านแหลมเพราะนั้นในส่วนนี้ก็คือเราครอบคลุมในพื้นที่ของหกอำเภอที่เราส่งน้ำได้ในพื้นที่เกษตรกรรมของเราประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ไร่รวมถึงอำเภอหัวหินบางส่วนหลักๆในลุ่มน้ำเพชรบุรีก็คือมีแม่น้ำเพชรบุรีเป็นแม่น้ำสายหลักเรามีระบบโทรมาตรเพื่อเป็นการเตือนภัยเรามีระบบโทรมาตรเนี่ยเพื่อสามารถวัดระดับน้ำวัดปริมาณน้ำที่มาจากแก่งกระจานเนี่ยเรามีครอบคลุมอยู่ทั้งจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีระบบโทรมาตรอยู่ทั้งหมดเก้าแห่งในแม่น้ำเพชรบุรีหกแห่งและน้ำสาขาอีกสามแห่งเพราะฉะนั้นในตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเตือนภัยช่วยมอนิเตอร์ข้อมูลให้เป็น real time ชาวบ้านสามารถดูได้โดยหลักๆเนี่ยถ้าชาวบ้านเขาเขาเห็นตรงจุดเนี่ยเขาจะมีจุดที่เราโชว์ตัวเลขโดยเฉพาะที่ในตัวอำเภอเมืองเนี่ยตรงสะพานเทศบาลสะพานดำเราจะมีจอสามารถโชว์ของกรมชลประทานเนี่ยว่ามีระดับน้ำผ่านตรงไหนเท่าไหร่เพื่อเป็นการเตือนภัยล่วงหน้ารวมถึงให้เฝ้าระวังระดับน้ำที่อาจจะล้นตลิ่งในฤดูน้ำหลากส่วนฤดูแล้งเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีผลกระทบเท่าไหร่แต่เราจะเฝ้าระวังในขณะที่พื้นที่ฝนตกหนักในพื้นที่ข้างบนตอนบนไหลลงมาถึงเขื่อนเพชรและเขื่อนเพชรบริหารจัดการน้ำลงแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยพยายามไม่ให้เกินหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะว่าถ้ามีการปล่อยมากกว่านั้นจะมีผลกระทบด้านท้ายของตัวเมืองเพชรบุรีครับก็ในส่วนนี้ก็คือหลักๆในพื้นที่เกษตรกรรมของเราเนี่ยเป็นนาข้าวซะเป็นส่วนใหญ่นาข้าวอยู่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น ไร่มีพืชไร่พืชผักไม้ยืนต้นบ่อปลาบ่อกุ้งประมาณ สองแสน กว่าไร่เนี่ยในส่วนนี้เราก็บริหารจัดการน้ำโดยการส่งน้ำโดยเฉพาะหน้าฝนเนี่ยเราสามารถส่งน้ำครอบคลุมเต็มพื้นที่แต่ส่วนหน้าแล้งเนี่ยเราต้องดูน้ำต้นทุนว่าเรามีน้ำต้นทุนอยู่เท่าไหร่มีเพียงพอไหมถ้ามีเพียงพอเราสามารถจะแนะนำเกษตรกรให้ปลูกข้าวนาปลังได้ส่งเพื่ออุปโภคบริโภคได้รักษาระบบนิเวศได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เราต้องมาบริหารจัดการน้ำเรื่องน้ำต้นทุนเพื่อที่จะมาจัดน้ำที่เขื่อนเพชรเนี่ยจะส่งไปตรงไหนบ้าง
ที่ของลุงมีประมาณสักยี่สิบไร่ทำนาห้าไร่มีสระประมาณสองไร่แล้วก็ปลูกมะนาวปลูกกล้วยแล้วก็ของล้มลุกอ่ะพวกพืชผักอะไรต่างๆเนี่ยที่เหลือครับส่วนใหญ่จะใช้น้ำในคลองชลประทานน้ำในคลองชลประทานเนี่ยเขาก็จะให้มาตลอดนะทั้งนาปีนาปังอะไรเนี่ยตลอดปีนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดว่าน้ำชลประทานน้อยเราก็จะใช้ในการวิทย์ขึ้นไปใช้แล้วก็จะมีบ่อเก็บน้ำมีสระนะครับสระเก็บน้ำไปด้วยกรมชลประทานเนี่ยก็จะส่งเสริมทุกทุกกลุ่มนะเพราะว่าในเพชรบุรีเนี่ยเราจะแบ่งผู้ใช้น้ำเนี่ยทั้งหมดยี่สิบห้ากลุ่มผู้ใช้น้ำทั้งจังหวัดแล้วก็จะมีการประชุมกันแต่ละครั้งในเรื่องของการทำนาปีและนาปังเนี่ยทุกครั้งที่ทำจะบอกน้ำต้นทุนว่ามีเท่าไหร่แล้วเราก็จะได้ทำนากันหรือไม่ขึ้นอยู่กับน้ำต้นทุนถ้าน้ำต้นทุนอยู่ที่สี่ร้อยยี่สิบที่แก่งกระจานเราสามารถทำนาปังได้โดยการจัดการบริหารของชลประทานนะครับก็ทำเป็นรอบเวรให้กันไปนะยี่สิบห้ากลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยก็จะมีรอบเวรให้แล้วทุกทุกกลุ่มได้ใช้น้ำหมดครับ
เขื่อนเพชรมีข้อดีและประโยชน์มากมาย ที่ส่งผลต่อการพัฒนาทางเศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมในพื้นที่รอบข้าง ควบคุมการไหลของน้ำในแม่น้ำเพชรบุรี ทำให้สามารถจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในฤดูฝนและฤดูแล้ง ลดความเสี่ยงจากน้ำท่วมในพื้นที่รอบข้าง นอกจากนี้เขื่อนเพชรยังสามารถจัดหาน้ำเพื่อการเกษตร ทำให้เกษตรกรสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี เขื่อนเพชรจึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรน้ำ รวมถึงการพัฒนาชุมชน และเศรษฐกิจในพื้นที่ที่มีคุณค่าต่อชาวเพชรบุรี